แต่คนนี้ก่อนเลยนะครับก็เฮกันลั่นเลยประจำงวดวันที่
อ่า
16 กรกฎาคมครับหนุ่มแบมแบมเนี่ยจัดหนักรางวัลเลขท้าย 2 ตัวที่ผมก็ไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ
งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยนักเสี่ยงโชคได้เฮกับเลข 53 ที่เจ้าตัวโพสต์ภาพใน IG เป็นจำนวนครบ 358 โพสต์ครับประกอบกับสิ่งที่เจ้าตัวเคยพูดไว้ว่าอยากแต่งงานตอนอายุ 35 ออกตรงๆแบบนี้นะฮะโอ้โหแบมแบมคงจะมีแฟนคลับเป็นนักเสี่ยงโชคอีกเพียบเลยนะฮะอีกหนึ่งสาวครับผมพี่บุ๋ม
อืม
ปนัดดาวงผู้ดีก็รับทรัพย์เช่นกันกับเลข 53 ครับหลังจากไปรำถวายพ่อปู่คำชะโนดแล้วก็รำที่จังหวัดนครพนมก็ทำให้เธอนะครับได้เฮถูกรางวัลถึง 7 ใบเลยครับ
ว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าต้องทำงานต้องใช้แรงถึงจะได้ตังค์
จ้ะ อืม
เรื่องดวงพวกนี้เนี่ยไม่เคยถูกอะไรกับเขาเลยที่ล่าสุดไปรำที่คำชะโนดกับรำที่นครพนม
จ้ะ
แล้วอะไรก็โดนใจไม่รู้แหละว่าเฮ้ยหรือจะลองซื้อดูนะอะไรเหมือนคนอื่นเขาก็ทีมงานเขาก็ซื้อกันหมดพี่ก็เลยลองซื้อดูแล้วก็นึกถึงเลขตอนที่ตัวเองประกวดนางสาวไทยก็คือ53ครั้งเนี้ยซื้อไป20ใบ
ซื้อไป20ใบก็คือรวมเลขอื่นด้วย20รวมเลขอื่นด้วย
ใช่ใช่รวมทั้งหมดเนี่ยใช่รวมทั้งหมดด้วยเนี่ยคือ20ใบถ้าเกิดถูกแบบตั้งใจซื้อจริงจังเนี่ยนี่คือครั้งแรกในชีวิต
อืม อ๋อค่ะพี่แล้วตอนที่เรารู้ว่าถูกอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ค่ะ อุ้ยกรี๊ดแตกในรถเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> ไม่เคยถูกเลย ใช่
อืมค่ะ
ไม่เคยถูกดีใจมากแล้วถูกแบบหลายใบด้วยไงก็คงจะให้ค่าขนมลูกแล้วก็
อ่าค่ะ อ่า
แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราได้จากการไปรำถวายท่านเนาะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อมีฝั่งที่เฮก็ต้องมีฝั่งที่เฮไม่ออกเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะพี่พจน์ อานนท์ที่งานนี้ถึงกับหงอยเลยค่ะ เพราะว่าโดนรับประทานเรียบเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ